สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทาง WeTV Official ก็ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า ซีรีส์เรื่องขอบคุณที่มีเธอที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มหล่อหลินอี และก็นางเอกสาวหน้าใสหลี่หลานตี๋ จะเริ่มออกอากาศเป็นตอนแรกในวันที่ เก้า มีนาคมนี้ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของพระนางคู่นี้ก็สามารถไปรอติดตามกันได้เลยโดยซีรีส์เรื่องขอบคุณที่มีเธอหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Angel for Sometime ก็จะเป็นซีรีส์แนวรักโรแมนติกอบอุ่นหัวใจ บอกเล่าเรื่องราวของสองหนุ่มสาวที่เป็นดั่งแสงสว่างของกันและกัน หลินทั่วซึ่งรับบทโดยหลินอี ก็เป็นนักศึกษาหนุ่มที่มีความใฝ่ฝัน จะเป็นนักออกแบบที่ประสบความสำเร็จ เขาได้พบกับอันจือเช่ สาวน้อยที่มีความฝันจะเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเอง ทั้งสองคนได้พบกันในงานมหกรรมจัดหางานในช่วงการฝึกงานฤดูร้อน และก็ตกหลุมรักกัน ต่อมาทั้งคู่ก็จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย และก็ต้องออกจาก comfort zone มาเผชิญโลกของผู้ใหญ่ ทั้งสองคนก็ตัดสินใจออกมาใช้ชีวิตร่วมกัน วางแผนอนาคต ทำงานพาร์ทไทม์ และแม้ว่าทุกอย่างเนี่ยจะไม่ราบรื่นในช่วงแรก แต่ทั้งสองคนก็เริ่มมาถูกทาง ในขณะที่ชีวิตกำลังเริ่มจะดีขึ้น หลินทั่วก็กลับป่วยเป็นโรคร้ายที่สมอง ซึ่งหมอก็วินิจฉัยว่าเซลล์สั่งการสมองแล้วก็ไขสันหลังของเขาเนี่ยเสื่อมอาจจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เหตุการณ์นี้ก็แทบจะทำลายความหวังของหลินทั่วไปทั้งหมดเลย แต่ว่าเขาก็ยังมีอันจือเช่แฟนสาวที่คอยให้กำลังใจและก็ต่อสู้ไปด้วยกัน อีกทั้งยังมีครอบครัวที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว เพื่อนร่วมงานที่คอยประคับประคองคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยโรคเดียวกับเขาที่พยายามต่อสู้กับโรคร้าย ก็เป็นแรงผลักดันทำให้หลินทั่ว จากเดิมที่เคยหมดหวังและก็ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตไปแล้วเนี่ย กลับลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง และก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความหวังร่วมกับอาการป่วยในระยะสุดท้ายได้ แล้วก็เมื่อสุดท้ายถึงจุดที่เขากล้าหาญพอหลินทั่วก็ตัดสินใจที่จะเดิมพันเพื่อการรักษาอาการป่วยของเขา เพื่ออนาคตของเขา แล้วก็เพื่อคนที่เขารัก ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องแนวให้กำลังใจนะครับ กับคนที่กำลังท้อแท้ ซึ่งก็จะได้คิดทบทวนแล้วก็ตัดสินใจ เพื่อที่จะทำงานหนักให้ชีวิตเนี่ยทุกวันไม่ต้องเสียใจแล้วก็เต็มไปด้วยความหวัง ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวฟีลกู๊ดที่ค่อนข้างหาได้ยากในปัจจุบันเลยนะก็ไปติดตามให้กำลังใจครับ พระเอกนางเอกคู่นี้กันนะครับ ให้ข้าวก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปให้ได้ในวันที่ เก้า มีนาคมนี้ บนแพลตฟอร์ม WeTV แล้วก็ iQIYI นะ โอเคครับ วันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้ได้รับชมกันอีกเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ โดยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ